มนต์ไหนก็ไม่สู้ว่าห้าคำนี้พวกผีมันกลัวสวัสดีกัลยาณมิตรที่เคารพพบกันทางช่อง Like สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับก่อนรับฟังฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานกันให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงกัลยาณมิตรที่เคารพหากเอ่ยชื่อพระครูวิมลคุณากรคนทั่วไปอาจยังไม่คุ้นหูเท่าใดนักแต่หากเอ่ยชื่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วล่ะก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไม่รู้จักท่านโดยเฉพาะมักนิยมพระเครื่องแล้วแทบทุกคนต่างใฝ่หาพระเครื่องของหลวงปู่ศุขมาใช้เพราะเชื่อกันว่าพระเครื่องของหลวงปู่ศุขนั้นให้พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมและด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีผีสมภารวัดร้างผีสมภารวัดร้างซึ่งนายยอดสุขทองลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านรับฟังมาและนำมาเล่าต่อดังมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ในครั้งนั้นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจาริกธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเมื่อท่านได้ถวายอภิวาทต่อรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วด้วยความปีติอิ่มใจจึงเดินจาริกธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าระหว่างเดินทางกลับท่านได้จาริกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่งในเวลาเย็นย่ำสนธยาซึ่งถึงการอันสมควรหาสถานที่ปักกลดหลวงปู่ศุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้เห็นว่าพอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาลที่จะมาถึงได้ท่านจึงแบกกลดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้นบริเวณทั่วไปของวัดร้างสงัดเงียบมีโบสถ์ศาลาการประเรียนและกุฏิพระครบสมบูรณ์เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษาคอยดูแลรักษาทำนุบำรุงเสนาสนะต่างๆดังนั้นศาสนสถานโดยทั่วไปจึงชำรุดทรุดโทรมผุพังเป็นที่น่าสังเวชหลวงปู่ศุขรู้สึกแปลกใจระคนสงสัยที่วัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็นเพราะสังเกตดูที่ตั้งของวัดก็อยู่ในพื้นที่ที่มีทำเลเหมาะสมไม่ใกล้ไม่ไกล จากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่นักเหตุใดจึงขาดผู้มีจิตศรัทธาอุปถากพระเณรถึงเพียงนี้หลวงปู่เพียงแค่สงสัยแต่ไม่คิดใฝ่ใจใคร่รู้สาเหตุที่มาของวัดร้างท่านจึงมองหาที่พักสำหรับคืนนี้เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวางและเปิดโล่งโปร่งสบายก็ตรงไปยังที่นั้นวางอัฐบริขารลงแล้วไปเก็บแขนงไม้มารวมกันเพื่อปัดกวาดให้สะอาดพอปูอาสนะได้ในขณะที่หลวงปู่กำลังปัดกวาดอยู่นั้นมีชาวบ้านเป็นชายสองคนเดินทางมาหาท่านแล้วนั่งยกมือไหว้คนที่มีอาวุโสที่สุดถามขึ้นว่าหลวงพ่อมาจากไหนขอรับพวกกับผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดตัดทุ่งมาตรงนี้จึงรีบมาพบอาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมากำลังจะเดินทางกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าคืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราวพวกโยมเป็นคนบ้านนี้หรือใช่ขอรับกับผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไหร่นักเออหลวงพ่อขอรับท่านพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏิเห็นทีจะไม่เหมาะสมนะขอรับทำไมละโยมอาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลเป็นเจ้าของจึงไม่ได้ขออนุญาตก่อนไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตขอรับแต่พวกผมเป็นห่วงกลัวหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีตอนกลางค่ำกลางคืนเรื่องไม่ดีไม่งามที่ว่านั้นน่ะมันเรื่องอะไรละโยมชายสูงวัยทำท่าอึกอักก่อนจะตัดสินใจไปกราบเรียนผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อสาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้างก็เพราะผีที่นี่แหละกับผมเองเคยเป็นมัคคทายกวัดนี้รู้เรื่องดีเชียวละแล้วอดีตมัคคทายกก็เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่ศุขฟังว่าเมื่อก่อนวัดนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาดชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญกันตลอดเวลาต่อมาสมภารเจ้าอาวาสมรณภาพลงยังไม่ทันจะหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัดผีสมภารเปิดฉากออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืนจนพระเณรอกสั่นขวัญหายแม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญแผ่กุศลสักเท่าไรผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิมจนกระทั่งพระเณรทนไม่ไหวพากันหนีหายย้ายไปอยู่วัดอื่นหมดเคยมีพระใหม่ใจกล้ารับอาสา จะมาช่วยบูรณะวัดฟื้นฟูวัดแต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หอบบริขารจากไปเพราะผีสมภารเล่นงานหลวงปู่ศุขรับฟังอดีตมัคคทายกวัดเล่าเรื่องผีสมภารโดยสงบมิได้แสดงความคิดเห็นแต่ประการใดเมื่อมัคคทายกกราบเรียนแนะนำให้ท่านย้ายที่ปักกลดไปนอกเขตวัดจะดีกว่าท่านก็เฉยบอกแต่ว่าคงไม่เป็นไรเพราะท่านอาศัยเพียงคืนเดียวผีสมภารวัดคงไม่ทำอะไรเมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ชาวบ้านก็จำต้องนมัสการลาทั้งที่ห่วงใยท่านกลัวจะทานวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าอาวาสที่ตายไปไม่ไหวหลวงปู่กางกลดจัดวางบริขารและปูอาสนะเรียบร้อยเมื่อความมืดของราตรีมาเยือนวัดแห่งนี้ยิ่งวังเวงหนักขึ้นหลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วก็เข้ากลดเจริญสมาธิภาวนาเช่นที่เคยปฏิบัติมาโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นตราบกระทั่งดึกสงัดก็ปรากฏเสียงบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกเปิดปิดดังสนั่นหวั่นไหวที่ประตูหน้าต่างใส่ดานลัดกลอนปิดสนิทจะเป็นเพราะลมก็ไม่ใช่เพราะเวลานั้นลมสงบเงียบเชียบหลวงปู่ศุขกำลังพักผ่อนต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอีกในทันใดนั้นเมื่อตรงหน้ากลดปรากฏร่างดำยักษ์ใหญ่ของสมภารวัดได้ผุดวูบขึ้นมาให้เห็นถนัดชัดเจนพร้อมกับพูดด้วยเสียงแหบห้าวดุจไม่พอใจมาทำไมผมไปวัดสระบุรีมาจะขออาศัยนอนที่นี่สักคืนหลวงปู่ศุขตอบผีสมภารนิ่งแล้วหายวับคราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิไม่ยอมหยุดประหนึ่งว่าต้องการขับไล่หลวงปู่ศุขถ้าว่าหลวงปู่มิได้หวั่นไหวต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภารวัดแต่ประการใดหลวงปู่จึงสำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้แต่เสียงดันสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมหยุดสวดมนต์อีกหลายบทผีสมภารวัดก็ยังไม่รับรู้มิหนำซ้ำผีสมภารยังปรากฏร่างใหญ่ยักษ์ยืนตรงหน้ากลดแผดเสียงหัวเราะเย้ยหยันแล้วคำรามลั่นบอกว่าไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิหลวงปู่ศุขเห็นผีสมภารวัดดื้อด้านถึงเพียงนี้ท่านจึงกล่าวออกมา ดังๆว่าอนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะด้วยถ้อยคำประโยคนี้ผีสมภารก็หายวับไปไม่มีเสียงโต้คำรามใดๆตามมาอีกและหลวงปู่ศุขก็ไม่ใส่ใจต่อไปเอนกายลงพักผ่อนตามปกติของท่านเช้าวันรุ่งขึ้นอดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่รีบมาที่วัดแต่เช้าเห็นหลวงปู่ศุขเป็นปกติไม่มีอะไรต่างปีติยินดีเข้ามากราบไหว้สอบถามว่าเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลวงปู่ไม่ตอบแต่ยิ้มยิ้มทำนองมิให้ซักไซให้มากความชาวบ้านจึงไม่กล้าละลาบละล้วงจากนั้นก็กลับไปจัดภัตตาหารเช้าเข้ามาถวายเมื่อท่านกระทำภัตกิจเสร็จแล้วชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพำนักอยู่ที่นี้ก่อนเพื่อพวกชาวบ้านจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลหลวงปู่ศุขก็เมตตารับนิมนต์หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารวัดเก่าห้าคืนไม่ปรากฏผีสมภารออกมาอาละวาดอีกเลยท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงเก็บบริขารเพื่อเดินทางต่อชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนี้แต่หลวงปู่ไม่อาจรับนิมนต์จากศรัทธาญาติโยมได้จึงอำลาจากไปและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ